Glory อยู่ในชุดสีแดงลูกบอลสีส้มนะครับส่วน SM-Robot เปิดฉากมานำก่อนเลยครับ แต่ Glory บอกใจเย็นๆเดี๋ยวจัดเต็มครับไปทีนึงห้าลูก เอส เอ็ม วันนี้หลังจากไปซ่อมมานะครับตัดได้เยอะขึ้นครับ การชนะก็อยู่ที่ว่าใครจะยิงไปฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่านะครับและสามารถป้องกันก็คือพาลูกบอลฝ่ายตรงข้ามกลับคืนไปได้มากกว่าก็ชนะไปตอนนี้ เอส เอ็ม ทำอ่าตอบโต้มาสามต่อสอง สี่ต่อสองนะครับตอนนี้ บอกแล้วฮะ Glory มาทีมมาเต็มครับ ส่วน SM-Robot จะตอบโต้ยังไงทางแก้ก็คือส่งบอลที่เขายิงกลับมาคืนเข้าไปก็จะเป็นการตัดแต้มฝ่ายตรงข้ามหรือเรายิงลูกของเราให้ได้มากกว่า ก็ได้นะครับ จะต่างกับรอบแรกนะครับรอบแรกนั้นยิงลูกไหนก็ได้ขอให้ยิงได้มากกว่าแพ้ชนะแต่รอบนี้มีกลยุทธ์นิดหน่อยครับ Glory พกมาอีกสามลูกในตัวนะฮะ ดูดเข้ามาด้านหลังแล้วปล่อยออกทางปากด้านหน้า ปล่อยมาอีกหนึ่งนะครับเป็นสี่เป็นห้านะครับหกนะครับ เจ็ดนะครับเจ็ดต่อสองแต่เอาคืนมาได้ครับเหลือหกต่อสองครับตอนนี้ SM-Robot เลือกแผนป้องกันนะครับเอาคืนไปครับเอาลูกบอลของเธอคืนไป เหลือห้าต่อสองแล้วครับ ดูส้มกับเหลืองนะฮะดูง่ายๆครับ Glory กำลังเก็บลูกบอลต่อไปครับขนมาอีกสี่ครับตอนนี้ปล่อยไปรวดเดียวนะครับ ปล่อยมาปล่อยไม่ปล่อยปล่อยไปอีกสี่ลูกครับ ปล่อยมาได้ทีละลูกนะครับต่อเนื่องเป็นสี่ครั้งก็คือสี่ลูก ส่วน SM-Robot จะแก้ปัญหายังไงครับ อีกนาทีเดียวครับ Glory ถ้าต้องการจะน็อกต้องเอาบอลทั้งหมดอีกห้าใบคืนกลับไปฝั่งตรงข้ามให้หมดนะครับ จะถือเป็นการน็อกเอาท์อย่างสิ้นเชิง Glory เก็บนะครับตอนนี้ทั้งลูกเธอลูกฉัน เก็บหมดแล้วครับ แล้วมันจะกลายเป็นลูกของเราครับ เอาละครับแต่ เอส เอ็ม ก็พยายามจะสู้อยู่นะครับ สี่สิบวินาทีดูครับ Glory ปล่อยแล้วฮะปล่อยไปฮะ ติดครับ Glory ติดลูกบอลค้างกันเอง เก็บไปเยอะเกินไปครับเอาละครับ SM-Robot ได้โอกาสแล้วฮะตอนนี้คืนมาหนึ่งลูกเอาละครับ เอาตอนนี้สู้กันอยู่ตรงแนวกั้นนี้นะครับอีกยี่สิบวินาทีครับ เอาคืนลูกของเธอคืนไปฮะฉันแถมลูกฉันด้วย ตอนนี้ Glory นำเยอะมากครับ เหลือหกวินาที เอาคืนไปหมดนะครับ หมดเวลาครับ Glory ชนะไปด้วยคะแนนแปดต่อศูนย์ครับ ขอเสียงปรบมือ